สวัสดีครับ หลังจากที่ Apple ปล่อย iOS 15 เวอร์ชันเต็มมาให้ผู้ใช้ทั่วโลกได้อัปเดตกันไป หลังจากนั้น Apple ก็ปล่อย iOS 15.0.1 และ iOS 15.0.2 ออกมาแก้ไขบั๊กหรือปัญหาต่างๆในการทำงานที่พบ แต่เพื่อนๆที่ใช้ iPhone ในบางรุ่นก็ยังพบปัญหาในการทำงานในส่วนต่างๆอยู่ครับ ล่าสุด Apple ปล่อย iOS 15.1 เวอร์ชันเต็มมาให้ผู้ใช้ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ โดยมาพร้อมกับคุณสมบัติใหม่ๆ และการแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆในการทำงานที่พบสำหรับ iOS 15.1 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้ครับ เพื่อนๆที่ใช้ iPhone ในรุ่นที่รองรับ สามารถเข้าไปตรวจสอบการอัปเดตได้ โดยในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า แตะทั่วไป แตะรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ได้เลยครับ นอกเหนือจาก iOS 15.1 แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS 15.1 มาให้อัปเดตกันด้วยนะครับ เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขอะไรบ้าง ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิลใหม่ของ iOS 15.1 ตัวเต็มคือ 19B74 การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มาพร้อมกับคุณสมบัติใหม่ๆหลายอย่างที่น่าใช้ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่คุณสมบัติ SharePlay ของ FaceTime ที่ Apple บอกว่าจะเลื่อนไปในการเปิดตัว iOS 15 ตัวเต็ม ตอนนี้เปิดให้ใช้แล้วใน iOS 15.1 ครับ คุณสมบัตินี้ทำให้เราสามารถแชร์เพลง วิดีโอ หน้าจอของ iPhone หรือ iPad กับเพื่อนๆ ในเวลาที่สนทนาผ่าน FaceTime ได้เลยครับ ซึ่งมีประโยชน์และน่าใช้สุดๆ เพื่อนๆที่รอคุณสมบัตินี้อยู่ ตอนนี้พร้อมให้ใช้งานแล้วนะครับ ไม่เพียงเท่านั้น เมื่อเราเข้าไปที่การตั้งค่า FaceTime เพื่อนๆจะเห็นว่าไอคอนการอ่านชื่อสายเรียกเข้ามีการอัปเดตไอคอนใหม่ จากเดิมที่เป็นรูปโทรศัพท์ ตอนนี้อัปเดตเป็นรูปกล้องในแบบ FaceTime แทนแล้วครับ นอกจากนี้ Apple ยังอัปเดตไอคอนในการตั้งค่าของแอปโทรศัพท์ด้วยครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าไอคอนการอ่านชื่อสายเรียกเข้าก็มีการอัปเดตเป็นไอคอนใหม่เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของการตั้งค่ากล้องก็มีการอัปเดตชื่อคำสั่งเช่นกัน จากเดิมคำสั่งข้อความในภาพ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแสดงข้อความที่ตรวจพบ เพื่อให้สื่อความหมายในการใช้งานได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ที่สำคัญสำหรับ iPhone 13 รุ่นใหม่ทั้ง 4 รุ่น ใน iOS 15.1 Apple ได้เพิ่มการรองรับการถ่ายวิดีโอแบบ ProRes มาให้ใช้งานกันแล้วนะครับ โดยคุณสมบัติ ProRes นี้สามารถเปิดและปิดการใช้งานได้จากการตั้งค่ากล้องครับ วิธีการเปิดและปิดก็ทำได้ง่ายๆครับ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไปแล้วแตะการตั้งค่ากล้อง ในหน้าจอรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา แตะรูปแบบ จากนั้นแตะสวิตช์ ProRes เพื่อเปิดการใช้งาน หรือแตะปิดถ้าไม่ต้องการใช้งานได้ครับ เมื่อเปิดการใช้งานแล้วในแอปกล้องในโหมดการถ่ายวิดีโอจะมีปุ่ม ProRes แสดงขึ้นมา ซึ่งเพื่อนๆสามารถแตะเพื่อเปิดหรือปิดการใช้งานได้เลยครับ เมื่อเปิดการถ่ายวิดีโอแบบ ProRes iOS จะคำนวณให้ทราบด้วยครับ ว่าด้วยพื้นที่หน่วยความจำในเครื่องที่เหลืออยู่ตอนนี้ จะสามารถถ่ายวิดีโอแบบ ProRes ได้นานกี่นาทีทำให้เราสามารถคำนวณระยะเวลาการถ่ายวิดีโอได้อย่างเหมาะสมได้อีกด้วยครับ ไม่เพียงเท่านั้น Apple ยังเพิ่มการเปิดและปิดโหมดการถ่ายภาพแบบมาโครมาให้เลือกใช้งานด้วยครับ โดยรองรับ iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max การทำงานของโหมดมาโครจะทำงานโดยอัตโนมัติ เมื่อเราขยับกล้องไปใกล้กับวัตถุหรือสิ่งที่จะถ่าย ไม่สามารถปิดได้ครับ แต่ตอนนี้สามารถเลือกปิดได้จากการตั้งค่ากล้องแล้วครับ ด้วยการแตะปิดสวิตช์ออโต้มาโครเท่านี้ก็เรียบร้อย เพื่อนๆที่อัปเดตแล้วเจอบั๊กอะไรบ้าง บั๊กที่เคยเป็นก่อนหน้านี้ เช่นในแอป YouTube แตะแล้วไม่ตอบสนองต่อการใช้งาน หรือบั๊กเวลาที่ดูวิดีโอใน Facebook ในแอป Messenger ในแอป Line ดูแล้วกระตุกยังเป็นกันอยู่หรือเปล่าครับ หรือบั๊กแสดงพื้นที่หน่วยความจำในเครื่องไม่ถูกต้องมากเกินไปหรือน้อยเกินไปหายกันหรือยังครับ ในเครื่องของผมไม่เจอปัญหาอะไร แต่ถ้าเครื่องของเพื่อนๆยังเป็นอยู่ใช้เครื่องรุ่นไหน คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมช่วยรวบรวมส่ง feedback แจ้งไปที่ Apple เพื่อทำการแก้ไขต่อไปครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใน iOS 15.1 ตัวเต็ม เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะดีกว่า iOS 15 iOS 15.0.1 หรือ iOS 15.0.2 หรือไม่ เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ